มีอาฟังแม่นะ ทุกสิ่งเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป โอเคไหม โอเคไหม เห็นไหม มันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไป มันมีอยู่มันก็หายไป เข้าใจไหม ไม่เข้าใจเหรอ เอ้ย ต้องไปฟังใหม่แล้ว ไปฟังเทศน์ใหม่แล้ว โอเคไหมคะ สาธุก่อนเร็ว สาธุแปลว่าอะไร ฮะ สาธุแปลว่ายินดี เอาคืนนี้ฟังเทศน์ใหม่นะ ฟังธรรมใหม่นะ จะได้ไปเกิดเป็นเทวดานะ ไม่ต้องเป็นคนหรอก เป็นคนมันลำบากนะ เดี๋ยวแม่ให้ฟังใหม่นะ